สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai raths TV วันนี้เรามีบทสรุปแบบละเอียดเกี่ยวกับเครื่องบินรบไฮเทคของจีน รุ่น J สิบ C หรือชื่อเล่นนะว่า มังกรทรงพลัง ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบชั้นนำของจีน พร้อมแล้วไปรู้จักกันเลยครับ J สิบ C พัฒนามาจาก เจ สิบ รุ่นแรก และถือเป็นรุ่นอัปเกรดขั้นก้าวกระโดด ด้วยเทคโนโลยีล่าสุดทั้งเรดาร์ AESA ระบบอาวุธขั้นสูง และเครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบ บี ที่จีนผลิตเองจอนะมีศักยภาพเทียบเท่าระดับสากล ดีไซน์ลำตัวใช้ปีกสามเหลี่ยมพร้อมแคนาดอร์ เดลต้าขนาด ช่วยให้บินโฉบทันได้ดีคล่องตัวสูงสมรรถนะเหนือชายแดนศัตรูทั้งที่ระดับความสูงและระดับต่ำ เครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบ บี นี่เองเป็นหัวใจสำคัญมันให้แรงขับถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลนิวตันพร้อมระบบน้ำหลังเผาไหม้ทำให้ J สิบ C สามารถบินได้ถึงแมท หนึ่งจุดแปด ที่ความสูง และสูงสุดถึงแมท สองจุดศูนย์ บนระดับฟ้า ส่วนเรดาร์ AESA จัดเป็นตัวชูโรงแสดงถึงความสามารถในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ไกลกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร และแม้ในสภาพสงครามอิเล็กทรอนิกส์ก็ยังมีประสิทธิภาพ ช่วยให้ปล่อยขีปนาวุธได้แม่นยำกว่า เจ สิบ รุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด J สิบ C ยังติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ป้องกัน อี ดับเบิลยู ระบบเตือนภัยขีปนาวุธ และระบบ ไอ อาร์ เอส ที ที่อยู่หน้าห้องนักบินช่วยจับเป้าหมายโดยไม่ต้องใช้เรดาร์ ซึ่งแปลว่ามันสามารถปฏิบัติการแบบเงียบๆได้ในสนามรบ พูดถึงอาวุธ J สิบ C มี hardpoint ให้ติดตั้งอาวุธได้ถึง สิบเอ็ด จุดทั้งปีกและลำตัวพูดง่ายง่ายคือยกทะลุทุกสถานการณ์ได้ทั้งยิงอากาศต่ออากาศ ยิงพื้นยิงเรือหรือยิงทำลายระบบไฟฟ้าโดยรองรับ พี แอล สิบห้า พี แอล สิบสอง พี แอล สิบ พี แอล แปด เค ดี แปดสิบแปด วาย เจ เก้าสิบเอ็ด และอื่นๆ ในแง่ขีปนาวุธ บี วี อาร์ ระยะไกล J สิบ C ใช้ พี แอล สิบห้า ที่พิสัยถึงกว่า สองร้อย กิโลเมตร เวอร์ชั่นส่งออกลดพิสัยเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร และบินได้เร็วถึงแมท ห้า บวกขีปนาวุธสั้น พี แอล สิบ ใช้ระบบ ไอ อาร์ พร้อมหัวเล็งแบบพุ่งตามสายตา High of Borisai ที่หันหัวเครื่องบินแล้วยิงตัวนี้เลี้ยวได้มากกว่า หกสิบ กรัมเทียบเคียง ไอ อาร์ ไอ เอส ที หรือ เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ เลย เมื่อพูดถึงยุทธศาสตร์เชื่อไหมว่าในความขัดแย้งล่าสุดระหว่างอินเดียปากี จีนปากีได้ใช้ J สิบ C ของปากียิงเครื่องบินอินเดียลำหนึ่งซึ่งมีข่าวว่าคือราเฟลจีนภาคภูมิใจมากเพราะถือเป็นการประลองยุทธจริงครั้งแรก ซัดตรงเป้าและยังมีรายงานว่าปากีอ้างว่ายิงราเฟลตกถึง สาม ลำซึ่งเปิดโอกาสให้จีนใช้เป็นภาพโฆษณาทางการตลาดอาวุธระดับนานาชาติ แม้จะมีเสียงส่วนหนึ่งเตือนว่าข้อมูลยังไม่ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เป็นคำยืนยันจากแหล่งข่าวทั้งจีน อเมริกาอังกฤษและสื่ออิสระว่ามีการใช้งานจริง ถือเป็นจุดเปลี่ยนของมุมมองเทคโนโลยีจีนเลยทีเดียว ในมุมมองของนักวิเคราะห์จีนเองเคยถูกมองว่ายังลอกแบบรัสเซีย แต่ตอนนี้พัฒนาเข้าสู่ยุคสร้างนวัตกรรม ใช้ระบบ Ecosystem Warfare ผสมการบูรณาการข้อมูลจาก AWACS ดาวเทียมสถานีพิสัยต่างๆ จนทำให้ J สิบ C ไม่ใช่แค่ เครื่องบินดี แต่กลายเป็น แพลตฟอร์มยุทธศาสตร์ ที่สมบูรณ์ ในทางเศรษฐกิจตลาดอาวุธจีนรับแรงหนุนอย่างแรงหลังเหตุการณ์นี้ หุ้นของเฉิงดูแอร์คราฟต์คอร์ปอเรชั่นพุ่งขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาไม่กี่วันเทียบกับราเฟลที่มีราคาลำละกว่า สองร้อย ล้านดอลลาร์ แต่ J สิบ C รุ่นส่งออกอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ในด้านการส่งออกปากีเป็นฐานทดลองหลักของจีนตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้สั่งซื้อ ยี่สิบห้า เครื่องรุ่น J สิบ C E Export Variant มูลค่ารวมประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์พร้อมระบบสนับสนุนเต็มรูปแบบ ที่น่าสนใจคือจีนเสนอให้ประเทศอื่นทั้งบังกลาเทศ อียิปต์และอื่นๆ ลงทุนใน J สิบ C E ที่มีเรดาร์ AESA ขีปนาวุธ พี แอล สิบห้า และคุณภาพใกล้เคียง J สิบ C ของจีนแต่ราคาเบากว่าเพิ่มความน่าสนใจสำหรับประเทศที่ต้องการเครื่องบินรบระดับกลางบนแบบไม่งบบานปลายในกระเป๋า เมื่อเทียบกับ F สิบหก หรือ Rafale ถึงแม้จะด้อยกว่าบางเรื่องเช่นความหลากของอาวุธต่อน้ำหนัก หรือระบบ อี ซี เอ็ม ของตะวันตกแต่ J สิบ C ยังมีจุดเด่นเรื่อง พี แอล สิบห้า ที่พิสัยใกล้เคียงเมทีออร์และ พี แอล สิบ ที่ทำมุมยิงง่ายในยุทธวินาศถือว่าคู่คี่ได้มาก สรุปว่าจากการพัฒนาเครื่องบินพื้นฐานอย่าง J สิบ A มากกว่า J สิบ B มากกว่า J สิบ C และส่งออก J สิบ C E ทำให้จีนสร้าง Ecosystem การบินที่ครบทั้งเครื่องบินเรือดำน้ำเรือรบ AWACS และดาวเทียมทำให้ก่อร่างสู่ยุทธศาสตร์แบบครบวงจร ในอนาคตจีนอาจพัฒนารุ่นต่อไปอย่าง J สิบ D หรือแม้แต่เจเนอเรชันที่ หก นำแนวคิดนี้มาใช้แสดงว่าความสามารถทางอากาศของจีนจะไม่หยุดแค่ J สิบ C แต่จะทะยานต่อไปอีกแน่นอน บทสรุปง่ายๆ คือ J สิบ C คือการรวมตัวของเทคโนโลยีหลากหลายด้าน เรือธงทางเรดาร์ AESA เครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบ บี ระบบ อี ดับเบิลยู ขั้นสูง และขีปนาวุธ พี แอล สิบห้า ต่อเพตลิตลบสิบ กลายเป็นเครื่องบินรบรุ่นศักยภาพสูง โดยเฉพาะเมื่อได้รับการพิสูจน์ในสนามรบจริงเครื่องแรก ถือเป็นจุดเริ่มการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของจีนในตลาดอาวุธโลก ขอบคุณครับทุกคนที่รับชมหากชอบสคริปต์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามช่อง Thai raths TV สำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ